ครับ ไส้ตันถ้าพอเฮาได้มา เฮาก็ต้องไปล้างมันนะครับเด้อ ล้าง ล้าง ล้างก่อน โอ้ งามครับ พวงงามครับ แต่เห็นก็อยากครับ ครับ ครับ ล้างเกลือ ใส่น้ำมัน ใส่พริก ล้างใส่ ล้าง ล้างเกลือ ล้างใส่ มาครับ มาตำแจ่วพริกสดครับ ป้องๆ เคาะกันเลยครับ นี่ครับ ใส่ผงกันกระเด็นนิดหน่อย ครับ เอาครับ แจ่วซีฟู้ด ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ โอ้ บ่ยากครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เฮาก็มีเครื่องพริก กระเทียม หอมแดง น้ำตาลครับผม ง่าย น้ำปลา มะนาว เดี๋ยวครับ มะนาว เสร็จแล้วครับ จิ้มเฮาครับ นี่ครับ ลงผักแล้วก็เสร็จแล้วครับ ปลาครับ เอาไปราดไส้ตันครับ ไปกันครับ มาครับ มา น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็สิฮาดเลยครับ ฮาดเลยครับ นี่ครับ โอ้ ฮาดเลยเด้อ แซ่บๆ ครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ โอ้ ครับ น้ำจิ้มแซ่บ ดูเดือดเผ็ดมันขนาดนี้ครับ โอ้ ครับ เรียบร้อยครับ นี่ ปวดเลยนะ อ้าว ได้ของ โอ้ ฟับ นี่ มาเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวแล้วก่อน
สวัสดีครับ ดูดีมีสาระ เอ้า ครับ โอ้ โอ้ ว่าอยู่ เป็นมืดๆครับ ใส่แว่นดำ สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกรอบครับผม ดูดีมีสาระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกครับ แนวกินก็เลยสิเปลี่ยนไปจากกินอยู่นอกบ้านมากินในบ้านครับ มื้อนี้เป็นลวกไส้ตันครับ ลวกไส้ตันราดด้วยน้ำจิ้มพริกสดครับ นี่ครับ หน้าตาที่ครับ ผักเฮาก็จะมีผัก โอ้ ผักหลายครับ วันนี้หน้าฝนผักหลายครับ ฟังเสียงฝนข้างนอกครับ สิมีผักชี ผักแตง มะเขือแหล่ มะเขือพวงครับ นี่ครับ แล้วก็เขือบ้านเฮาครับ แล้วก็กระเทียมครับ กระเทียมโทนใหญ่เลยครับ มื้อนี้มะเขือจะหลายแน่นะครับ บักถั่ว ถั่วฝักยาวครับ ผักกาดขาว หัวหอม โอ้ ผักหลายครับ หน้าฝนผักหลายครับ ครับ มากินกันครับ มากินครับ เริ่มเลยครับเด้อ โอ้ ต้องเข้าไว้ข้างล่างด้วยครับ สิง่ายๆครับ โอ้ ก่อนกินข้าวครับ ขอลอยมาครับ โอ้ย ขอลอยมา ลอยมา โอ้ย กินข้าวแซ่บดี รอรอ มาครับ มากินข้าวครับ ข้าวกินบ่หลายนะครับ กับหลายครับ ต้องคุยคำแรกก่อน โอ้ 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 เป็นที่ความ อ้าว โอ้ อยู่นี่ครับ โอ้ย มาฟ้าวลงครับ มาฟ้าวลงครับ จังน้อย จังน้อยมา อ๋อ ผมไปให้คุณไปครับเด้อ น้องมันฝากมาให้ครับว่า พี่เอาอันนี้ไปซิมมาครับ น้ำไหมครับ น้ำข้าวหอมพะนะ อ๋อ เป็นไงน้ำหอม ครับ สภาพอะไรครับ ผมสิครับ มาครับ โอ้ จวดจัดฟาดบึ้มครับ โอ้ กินมาเลยนะครับขออนุญาตว่างเครื่องกินครับ วางเลยครับที่บริเกะกะตรงนี้ครับเนี่ยใกล้ๆครับ ทั้งจิ้มทั้งราดครับมันจะได้ถึงเกลือนะครับโอ้ อร่อยอ่ะ ฟังเสียงคนเลยครับ ใส่มาใส่หน้าครับ เดี๋ยวเขาจะเอาหน้าฝนครับ ตกยังหนักเลยครับ โอ้ เข้มข้นครับ น้ำมันว่าการไล่ไปนี่ก็ต้องกินข้าวนะครับ ครับโอ้ อนุญาตนะครับเด้อผู้ใดหิวข้าวกันแล้ว ถ้าฝนตกมันใส่มากใส่ลำบากครับ ตั้งใจว่าจะไปท้ายธงครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแผนมา นั่งกินที่ห้องครับ บอกกันนะครับเด้อ ผมลงงูอยู่ข้างล่างครับใส่ โอ้ดีท้องสิเนาะอ้าวครับโอ้ ขออนุญาตชิมน้ำที่เป็นน้องคนฝากมาให้ครับน้องว่าน้ำ เขา หอมมะลิครับ จักน้อยครับจักน้อยโอ้ ก็เป็นกระสายเข้าเป็นกระสายขออนุญาตขวดว่างไปทำได้ผมปล่อยลงครับ โอ้ โอ้ แห้งแกะตัวนี้ก็ได้โอ้มีหักกล้วยครับมันมีหักกล้วย เมื่อเรากินเขาแล้วกินกล้วยน้ำเด้อ กล้วยน้ำว้าเขาจะว่าดี ครับ ก็แหละ แซ่บว่าคืออะไรเนี่ย นี่ครับตัว ผักชีหอมนี่ก็ กินในต้นด้วยครับรากเอาไว้ใส่พวกต้มพวกอย่าง น้ำจิ้มลาบนี่แซ่บ หยดครับหยด ในบ้านก็ลูกสาวก็ กินเป็นครับเนี่ยครับเป็นก็กินได้เยอะทำเป็นอาหารแนวหมูกินได้ครับ น้ำเย็นเลย ลืมเผาครับ น้ำจิ้มราดเราแล่ลงไปข้างล่างครับ แต่ไว้ตรงนี้สำรองไว้ให้กินครับ กระเทียมเด้อ โอ้ ยิ่งกว่ากระเทียมมันก็ได้ โอ้ กระเทียมเผ็ด นี่คือดีครับ โอ้ โอ้ แซ่บครับ แซ่บ เดี๋ยวแม่บ้านกับลูกสาวเพิ่นก็มากินต่อครับผม ก็คลิปนี้ก็สิกินบ่โดนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิรอวงกับแม่บ้านกับลูกสาวผมต่อเป็นกินนี้ครับ ก็ฟังเสียงฝนนะครับ ฝนตก โอ้ เห็นหยังบ่แดด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปของช่องดีมีสาระเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ